สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมจะมาวิเคราะห์แล้วก็แบบละเอียดเลยนะครับสำหรับข้อมูลที่เรามีตอนนี้ของเกม Pokémon Champions นะครับ ก็จะมีเรื่องของข้อมูลที่จะมีในเว็บ แล้วก็มีใน ร้านค้าใน Nintendo Switch ใน eShop นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ YADA Game Center นะครับ ครบจบทุกการเติมเกมจริงๆ คุณสามารถเติมเกม Hearthstone ก็ได้หรือเกมมือถือต่างๆ มีมากมายให้เติมนะครับ สามารถทักไปสอบถามราคาได้ที่เพจ YADA Game Center แล้วก็ทั้งไลน์แอด YADA Game Center ได้เลยนะครับ ก็ตอนเติมฝากบอกว่ามาจากช่องผมด้วยนะครับ โอเค ก็เรามาดูกันที่ส่วนแรกนะครับ ข้อมูลที่เรามีตอนนี้ก็จะอยู่ในหน้าเว็บนะครับ ก็เป็นเว็บของ Pokémon Champion เลยเนาะข้อมูลแรกที่เรารู้นะครับ ก็คือ Pokémon Champion เนี่ยจะ arrive in 2026 ก็คือในปีหน้าเนี่ยเราจะได้เล่นกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะบอกว่า Pokémon Champion เนี่ยมันคืออะไร มันก็คือการที่เราเล่น Pokémon Battle ในเกมเกมเดียวในเกมนี้เลย เราจะไม่ต้องไปนั่งจับโปเกมอน ไม่ต้องแบบไปนั่งเล่นเนื้อเรื่องแบบเป็น 10 ชั่วโมง ไม่ต้องไปซื้อ DLC ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เราเข้าเกมนี้มาเราอยาก Battle จบเลยนะครับ ก็เขาบอกด้วยว่าการเล่นเนี่ยจะเป็นแบบ cross platform นะครับ ก็คือการเล่นเนี่ยมันจะลงทั้งของ Nintendo Switch แล้วก็ลงทั้งของ mobile ก็คือ iOS Android ลงหมดเลยนะครับ ก็สามารถเล่นแบบ cross platform ได้เผื่อใครแบบก็คือเอาง่ายถ้าเราเล่นในมือถือ เราก็สามารถเจอกับคนที่เล่นใน Switch ได้นั่นเองนะครับ ก็ทำให้แบบเรียกว่าความกว้างของผู้เล่นก็จะมีมากขึ้น เพราะบางคนแบบมี Switch แต่แบบไม่อยากเล่นในมือถือ บางคนมีมือถือไม่มี Switch ก็สามารถเล่นด้วยกันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่า Pokémon Champion เนี่ยจะใช้เป็นซอฟต์แวร์ในการแข่งขัน World 2026 นะครับ หมายความว่าการแข่งขัน VGC World ในปีหน้าเนี่ยจะใช้เป็นแชมเปี้ยนแล้ว จะไม่ได้แข่งกันในภาค Scarlet แล้ว หรือต่อให้ gen ใหม่มา ก็จะไม่ได้ใช้ gen ใหม่ในการแข่งแล้ว สมมติว่าแบบมีโปเกมอนภาคใหม่มา gen 10 ก็จะไม่ได้ใช้ในการแข่งขันหลักแล้วนะครับ การแข่งขันต่อจากนี้ก็คือจะใช้เป็น Pokémon Champion เลย ซึ่งมันดีมากๆ เพราะว่าคุณก็เล่นในเกมเกมเดียว แล้วคุณก็สามารถแข่งได้ battle ได้ไต่ rank ได้ทำทีมได้ โดยที่คุณแบบไม่ต้องไปนั่งซื้อภาคใหม่ๆมา ถึงแม้ว่าคุณจะมีสวิชนะ ต่อให้คุณมีสวิชคุณก็ไม่ต้องไปซื้อโปเกมอนภาคใหม่มาทุกครั้งที่มันออก หรือว่าถ้าคุณอยากเล่นอ่ะคุณก็ซื้อแล้วคุณก็สามารถหาตัวโปเกมอนใหม่ๆได้จากในนั้นละกัน แต่ว่าก็ถามว่าจำเป็นไหมก็อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแล้วนะครับ ก็เนี่ย starting in 2026 นะครับ ก็จะใช้ในการแข่งเนาะ แล้วก็ cross platform support also permit player to compete on either Nintendo Switch or mobile ก็คือเอาง่ายๆ จากเดิมเนี่ย ถ้าคุณอยากแข่งโปเกมอนใช่ปะแบบผมมาเลย ผมอยากแข่งโปเกมอนว่ะ ผมอยากเล่น VGC ผมอยากเล่นเกม Turn Based สร้างทีมแข่งได้ คุณต้องซื้อ Nintendo Switch ก่อนอย่างเป็นอย่างแรก เสร็จแล้วคุณต้องซื้อเกมต่อ ซึ่งราคารวมกันแล้วตอนนี้ก็ประมาณถ้าเป็น Switch 2 ก็ราคารวมกันรวมเกมก็ประมาณ 12,000 เอ้ย 14,000 15,000 ถ้ารวมโค้ดลดนะ อันนี้คือรวมโค้ดลดแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000นะครับ แต่ถ้าแบบซื้อแบบสดสดเลยไม่ได้มีโค้ดลดเดินไปซื้อหน้าร้านก็รวมกันแล้วน่าประมาณ 19,000 ถึง 20,000 เลย ก็ราคาจะค่อนข้างแพง เรียกว่าเป็น starter ที่แพงมากๆสำหรับคนที่อยากลองหรืออยากเข้ามาแข่งนะครับ เพราะงั้นPokémon Champions เนี่ยเขาก็เลยเปิดขึ้นมาเพื่อทำให้คุณเข้าถึงกันง่ายมากขึ้น แล้วก็สามารถใช้แข่งได้ด้วยนะครับ แล้วก็ assembling your ideal team ก็คือการที่เราสามารถ recruit ทีมได้จากหน้าร้านค้าเป็นร้านค้าโปเกมอนในเกมได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าง่าย คุณไม่ต้องไปนั่งจับเอาจริงมันสะดวกกว่าตอนผมเล่นภาคแบบภาคหลักอีกนะ ภาคหลักเนี่ยต้องมานั่งเปิดเว็บดูนะบางทีว่าแบบไอ้ตัวนี้มันต้องไปจับที่ไหนวะ หรือว่าตัวนี้ได้มายังไงต้องไปเก็บนั่นเก็บนี่ทำ quest นั่นนี่ก่อนแล้วถึงจะจับได้อะไรเงี้ยก็เรียกว่าวุ่นวายมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้ก็คือกดซื้อแบบมันขึ้นมาใน shop กดซื้อเลยจบได้โปเกมอนมาใช้เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถย้ายจากโปเกมอนโฮมได้ด้วยนะครับ นี่คือการ recruit เนาะก็การ recruit เนี่ย Trial Recruitment ตรงเนี้ยมันจะให้เรา recruit ตัวละครตัวหนึ่งอ่ะได้ฟรีวันละตัว แต่ว่าจะเป็นตัวละครแบบ Trial นะครับ Trial ก็คือ 7 วัน ก็สามารถเรียกว่าสามารถหยิบได้ฟรีตัวหนึ่ง ก็คือเอาง่ายๆถ้าคุณหยิบวันละตัววันละตัวจนครบ 6 วัน คุณจะได้ทีมทีมหนึ่ง6ตัว แต่ว่าพอวันที่ 8 ตัวละครแรกที่คุณหยิบมาจะหมดไป คุณก็ต้องหยิบต่อเรื่อยๆเนาะก็แบบหยิบมา 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็หยิบไปเรื่อยๆทุกวัน คุณจะมีตัวเล่นแน่นอนใน 6 วันนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ใช้ VP เลยในการซื้อตัวเนาะแต่ว่าตัวละครที่เป็น Trial เนี่ย มันจะไม่สามารถทำ stat ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวยืม คิดซะว่ามันเป็นตัวยืมแล้วกันแบบเป็นตัวทดลองใช้นะครับ เพราะงั้นเราจะไม่สามารถเอาไปปรับ stat ได้ เราแค่เอามาลองดูว่า เอ้ย ตัวนี้เนี่ยท่าของท่านี้รวมถึงธาตุของเขาเนี่ย เรียกว่ามันเหมาะกับทีมเราไหมก็สามารถเอามาลองได้ หรือว่าก็อาจจะเอามาเล่นช่วงต้นเกมก็ได้ถ้าคุณแบบยังไม่อยากใช้ VP อยากลองรอดู meta ก่อน meta ต้องทำทีมอะไรประมาณนั้นก็สามารถหยิบตัวฟรีมาเพื่อลองเล่นดูก่อนได้นั่นเองนะครับ ก็ส่วนการซื้อถาวรเนี่ยก็คือจะใช้ทั้งหมด1,000 VP นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกมาก่อนหน้านี้ก็คือ VP เนี่ยจะไม่มีการเติมแบบว่าเติมเงินเพื่อแลก VP โดยตรงเลยเนี่ยจะไม่มี ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาจะขายแบบไหน ซึ่งส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะขายเป็น bundle แบบแถมอะไรมาด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะตอนนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่รู้ก็คือใน Nintendo Switch จะมีการขายแพ็ค bundle อันนี้ขายใน Switch นะ ในมือถือจะไม่มีขายนะครับ ขายแพ็ค bundle อะไรสักอย่าง ซึ่งเขายังไม่ได้บอกเลยนะว่าเป็น bundle อะไร อาจจะแบบเป็น bundle ชุด หรือ bundle อะไรสักอย่างแถม VP อะไรอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอเขาประกาศอีกทีหนึ่งว่า bundle ที่มันจะมีขายใน Switch เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่า มันน่าจะขายเป็น bundle นะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเขาไม่ให้แลกตรงๆ เพราะงั้นอาจจะเป็น bundle เช่นแบบเป็น holowear โปเกมอนชุดเทรนเนอร์ แล้วก็แถม VP มาส่วนหนึ่งให้คุณซื้อ ประมาณว่าเราไม่อยากให้คุณแบบจ่าย VP แบบจ่ายเงินแลก VP เลยอะไรเงี้ย ให้คุณรู้สึกว่าอ่ะแบบเฮ้ยชุดนี้สวยจังเลยว่ะ ซื้อมาแล้วก็แถม VP มาด้วยอะไรอย่างงี้ น่าจะเป็นทรงประมาณนั้นมากกว่านะครับ มันจะได้ feel เหมือนเราเติมเงินเพื่อซื้อของในเกม มากกว่าเติมเงินเพื่อซื้อเงินในเกม แล้วก็เอาเงินในเกมไปทำ stat ทำอะไรแล้วสุดท้ายมันจะหายไป อย่างน้อยถ้าคุณเติมเงินเพื่อซื้อชุดเนี่ยชุดมันจะอยู่กับคุณ แบบชุด skin ต่างๆ มันจะอยู่ใน ID คุณ แต่ว่าถ้าคุณแบบเติมเงินแบบสมมติว่าเติม 1,000 บาทได้ 500 VP คุณเอา VP ไปซื้อโปเกมอนเอา VP ไปทำ stat ปุ๊บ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 หายไปเลย มันอาจจะให้ feel ที่แบบว่า โหเหมือนเติมเงินเอาไปละลายทิ้งเลยอะไรเงี้ยพองั้นก็อาจจะมาเป็น bundle เพื่อแบบ ให้คุณรู้สึกว่าคุณได้ซื้อของแล้วมีของแถมมากกว่านะครับ ส่วนด้านการ train โปเกมอนก็ต้องบอกว่าเกมภาคนี้ มันจะ โละระบบทิ้งไปเลยนะครับ จากเดิมเนี่ยโปเกมอนจะมีระบบที่คุณน่าจะเคยได้ยินกันมาก็คือ IV กับ EV IV เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับ พรสวรรค์ละกันส่วน EV คือพรแสวงถ้าใช้ผมอธิบายแบบให้เข้าใจง่ายๆเนาะเผื่อใครที่ไม่ได้ตามโปเกมอนมาเลยอาจจะงงว่า IV คืออะไร EV คืออะไร ถ้าเกิดผมบอกเป็นภาษาอังกฤษไปก็อาจจะงงกันต่อพี่มันแปลว่าอะไรวะ ก็สรุปง่ายๆเลย IV เนี่ยคือพรสวรรค์ IV คือการที่โปเกมอนตัวนั้นเกิดมาเนี่ยจะมี stat อะไรบ้าง จะแบบมีเลือดเยอะจะตีแรงแต่ speed ต่ำอะไรเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าพรสวรรค์ของโปเกมอน ซึ่งพรสวรรค์เนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนไม่ได้ มันไม่สามารถลดได้ แต่มันสามารถกดเพิ่มให้มันถึงขีดสุดได้แบบถึงที่สุดเลย แบบเต็ม max เลยได้ แต่ปรับลดลงไม่ได้นะครับ ส่วน EV เนี่ย EV คือพรแสวงคือการฝึกซ้อม เช่นถ้าคุณอยากให้โปเกมอนตัวนั้นตีแรงๆ คุณจะสามารถเอาโปเกมอนเนี่ยไปฝึกซ้อมเพื่อเอาค่า Attack เพิ่มขึ้นได้ แล้วมันก็จะเป็นมันคือพรแสวง ก็คืออยากให้ตีแรงก็เอาไปทำให้มันตีแรงอันนี้เพิ่มได้คือ EV นะครับ <coughs> แต่ว่า ใน Pokémon Champions เนี่ยผมอยากให้ทุกคนลืมคำว่า IVEV ทิ้งไปให้หมดเลย เรียกว่าตัดทิ้งไปเลยนะครับ คุณไม่ต้องไปนั่งจำไม่ต้องไปนั่งคิดเรื่องพวกนี้ ไม่ต้องไปนั่งเตรียมตัวเรียนรู้ข้อมูลหา knowledge เรื่องพวกนี้เลยแบบทำ EIV EV ยังไงไม่ต้องคิดเลย คุณไม่ใช่ผู้เล่นจาก gen เก่าๆแล้วคุณไม่ใช่ผู้เล่นที่เล่นในภาคหลักนะครับ เพราะงั้นภาคนี้มันจะเหลือแค่ stat point stat point เนี่ยมีทั้งหมด 66 แต้ม ซึ่ง 66 แต้มเนี่ยคุณก็แบ่งไปลงเอาว่าคุณจะเอาไปลงค่าไหนบ้าง อย่างเงี้ยเขาก็ลงแบบ 3 2 3 2 ก็ลงนี้อีก2นะครับ เรียกว่ามันง่ายขึ้นเยอะแบบเยอะมากๆ เพราะว่ายิ่งตัวเลขมันน้อยลงมันจะยิ่งง่ายนะครับ มันจะยิ่งจัดสรรง่ายยิ่งคิดง่ายเนาะ เพราะว่าอย่างถ้าแบบเป็นโปเกมอนปกติเนี่ยแบบ EV เนี่ยก็คือแบบ250 252 ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ IV อีกต้องมาวุ่นวาย2ค่านะครับ อันนี้คือคุณจบแค่ค่าเดียว คุณอยากทำทีม speed คุณก็เอา speed มัน max เลย แบบคุณก็เลือก max ได้2ค่าเนาะ ก็แบบเอา speed max เลย แล้วก็แบบ SP Attack เลยแบบคุณแบบสายเวท SP ก็คือ Special Attack นะครับ เปรียบเสมือนก็คือเป็นสายเวท ส่วน Attack ก็คือเหมือนสายกายภาพ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูที่ตัวของโปเกมอน ว่าโปเกมอนตัวนั้นเนี่ยคุณใส่ท่าประเภทไหนเนาะ มันจะมีบอกอยู่แล้วว่าท่านั้นเป็นท่าประเภทอะไรนะครับ ก็เรียกว่าทำ stat ง่ายขึ้น รวมถึงการปรับนิสัย การปรับ ability ก็สามารถทำให้จบได้เลยในนี้นะครับ เรียกว่าง่ายขึ้นเยอะแบบเยอะมากๆ มันทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นจริง ๆ นะครับ แต่ว่า อ่ะผมจะพูดถึง Advantage หน่อยละกัน Advantage ก็คือการที่คุณเคยเล่นมาก่อนนะครับ ก็คือสมมติว่าถ้าคุณเคยเล่นโปเกมอนโกมาก่อนเนี่ย คุณแน่นอนคุณสามารถจับโปเกมอนจากในโปเกมอนโกได้เลย คุณไม่ต้องมานั่งจ่าย 1,000 VP เพื่อซื้อในเกมนี้ คุณแค่จับจากโปเกมอนโกแล้วคุณก็ย้ายเข้ามาในโปเกมอนโฮม พอเกมนี้เปิดปุ๊บคุณก็ย้ายจากโฮมเข้ามาในเกมนี้ได้เลย แล้วคุณก็มาทำ stat ใหม่มาปรับนิสัยใหม่ปรับ ability ใหม่เอาเองนะครับ อันนี้คือของคนที่เล่นโปเกมอนโกซึ่งโปเกมอนโกอ่ะคุณสามารถโหลดเกมมาเล่นได้ฟรีๆอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าอ๋อด้วยความที่ผมไม่ได้เคยเล่นเนาะผมจะไม่รู้ว่าณปัจจุบันตอนนี้โปเกมอนโกเนี่ยมันต้องมีการเติมตังเติมอะไรเพื่อแบบเพื่อจับโปเกมอนได้มากขึ้น หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็เอาง่ายๆถ้าคุณเล่นโปเกมอนโกมา คุณจะมีโปเกมอนใช้เยอะกว่าคนที่ไม่ได้เล่นโปเกมอนโกแน่ๆแต่ว่าด้านการทำ stat คุณยังต้องจ่าย VP ในการทำ stat อยู่ดีนะครับ ทั้งทำ stat ทำนิสัยทำ ability เปลี่ยนท่าอะไรพวกนี้ แล้วก็ต่อมาข้อที่ 2 นะครับ ก็คือถ้าคุณเป็นคนที่เล่นโปเกมอนภาคหลัก หรือว่าภาค CA ใน Nintendo Switch มา เช่นเล่นภาค Scarlet Violet มาเล่น CA มาอะไรพวกเนี้ย ตรงเนี้ยคุณจะสามารถต้องบอกว่าคุณจะมีข้อที่ได้เปรียบกว่าคนที่เล่นโปเกมอนโกเพิ่มขึ้นไปอีกแน่แหละ เพราะว่าคุณซื้อ Switch เนาะ Switch ก็ราคาแพงกว่าละนะครับ Switch ต้องซื้อเกมอีก แน่นอนว่ามันไม่ฟรีนะครับ แต่ผมมองว่ามันคือ starter อันหนึ่งที่ถ้าคุณจะจริงจังจริง ๆ กับเกมเกมนี้ก็ผมมองว่ามันก็เป็นมุมที่คุ้มนะครับ ถ้ามันไม่ได้หนักกับคุณมากสำหรับการซื้อเครื่องเนาะ เพราะว่าตัวของภาค Scarlet หรือว่า CA เนี่ย มันสามารถปรับนิสัยได้นะครับแต่ว่า CA จะปรับ ability ไม่ได้ ผมจะพูดถึงแค่ภาคของ Scarlet ละกัน Scarlet Violet คุณสามารถปรับนิสัยได้เลยจากในเกม เพราะงั้นคุณจะประหยัด 200 VP คุณจะไม่ต้องมาจ่าย VP เพื่อเปลี่ยนนิสัยในแชมเปี้ยน แล้วก็ Ability คุณสามารถเปลี่ยน Ability จากใน Scarlet Violet ได้เลย เพราะงั้นคุณก็จะไม่ต้องมาจ่าย 400 VP ในการเปลี่ยนนิสัยในการเปลี่ยน Ability ในนี้ รวมถึงท่าด้วยนะ ท่าเนี่ยถ้าคุณเปลี่ยนมาบางท่าเนี่ยผมคิดว่าก็จะประหยัดเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะงั้นถ้าคุณเล่นใน Scarlet Violet เนี่ยคุณจะประหยัดไป 600 VP ขั้นต่ำ 600 VP ต่อโปเกมอน 1 ตัวนะครับ ถ้าคุณทำโปเกมอนสัก 10 ตัวก็ประหยัดไป 6,000 VP เลย ซึ่ง 6,000 VP เนี่ยก็สามารถเอาไปซื้อโปเกมอนได้ 6 ตัวเลยนะครับ หรือว่าจะใช้ในการทำ stat ก็ทำ stat แบบเละเทะได้เลยทำทิ้งทำขว้างได้เลยนะครับ ก็เรียกว่ามันจะประหยัดกว่าตรงนี้แล้วมันทำให้คุณเนี่ยมี VP ไปใช้งานด้านอื่น ผมคิดภาพอะนะว่าถ้าเกิดเกมเปิดมาใช่ไหมถ้าคุณไม่ได้เล่นโปเกมอนโกไม่ได้เล่น Scarlet Violet มาก่อนเลยเนี่ย คุณแบบ นี่คือที่แบบจุดแรกที่คุณเล่นเลย คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการเล่นนิดนึงก็คือแบบอาจต้องฟาร์มหาโปเกมอนดูว่าทีมจะเป็นยังไงและแน่นอนว่าคุณต้องดู meta ดีๆ ว่าคุณอยากจะทำทีมแบบไหน คุณจะไม่สามารถแบบเอ้ยตรงนี้อยากได้ซื้อตรงนี้อยากได้ซื้อ VP คุณไม่พอแน่นอนนะครับ ก็อาจจะต้องคิดเยอะสักหน่อยหนึ่งในการใช้ VP แต่ละครั้ง ปรับ stat แต่ละทีต้องดูว่าปรับแล้วมันดีจริงนะ ไม่ใช่ว่าปรับแล้วปรับอีกคุณจะไม่พอนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเล่นโปเกมอนโกมา คุณจะมี VP ที่ใช้มากขึ้น เพราะว่าคุณมีโปเกมอนฟรีๆมาจากโปเกมอนโกแล้วคุณโอนมานะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบอาจจะปรับ stat เล่นเยอะมากไม่ได้ เพราะว่าคุณต้องมี stat คุณต้องมี VP เหลือในด้านการปรับนิสัยหรือว่าปรับ ability เพิ่มอีก แต่ว่าถ้าคุณเล่นภาค Scarlet Violet มาคือ VP ทั้งหมดที่คุณจะใช้ก็คือใช้ในการปรับ stat เท่านั้นเลยนะครับ เรียกว่ามันจะประหยัดกว่ากัน อันนี้ก็แบบมี choice ให้ฟังกันแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นแบบไหนบ้างของผู้เล่นแต่ละประเภทนะครับ แล้วก็การแข่งนะครับก็จะแบบมี Three Battle Mode and Two Format นะครับ มันก็จะมีทั้งแบบเล่น rank เล่น Casual แล้วก็มีสร้างห้องด้วยสร้างห้อง Private Battle ได้นะครับ เพราะงั้นอย่างเงี้ยผมก็อาจจะสามารถจัดแข่งได้ หรือเราก็สามารถไปจอยแข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆของต่างประเทศได้เหมือนกัน ซึ่งผมบอกเลยว่าโปเกมอน VGC เนี่ย เท่าที่เห็นก็คือมีแข่งใน Limitless แบบทุกอาทิตย์อยู่แล้ว คุณสามารถลงทัวร์ออนไลน์ได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งทัวร์ก็มีทั้งเป็นทัวร์ฟรีหรือว่าเป็นทัวร์ที่ได้เงินด้วยนะครับ แล้วก็มันจะเป็นการเล่นแบบ single กับ double นะครับซิงเกิลเนี่ยคือการที่คุณส่งโปเกมอนไปตัวเดียวสู้กัน แล้วก็โปเกมอนใครหมดก่อนก็คือชนะโปเกมอนใครหมดก่อนก็คือแพ้ไปนะครับ แล้วก็ double คือส่งโปเกมอนไปรอบละ 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็นการเล่นแบบ format แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้สำคัญมากก็คือ ในซีซั่นแรกของ rank ที่เกมนี้เปิดจะเป็นการเล่นแบบ Mega Evolution นะครับ เท่ากับว่าผมก็ยังไม่สามารถซ้อมรอได้นะ สมมุติว่าผมเล่น Scarlet ตอนนี้ ผมก็ไม่สามารถซ้อม Scarlet รอได้ขนาดนั้น อารมณ์ประมาณว่าต่อให้ เพราะงั้นอ่ะถ้าคุณเป็นคนเล่นใหม่ คุณจะค่อนข้างวางใจได้เลยว่า ต่อให้คุณมาเล่นใหม่ คุณจะไม่ได้ตามหลังคนที่เล่น Scarlet มาขนาดนั้น ในแง่ของ meta นะครับ ในแง่ของแบบของ knowledge ใน meta ละกัน แต่ว่า knowledge ในเกมโดยรวมเนี่ยคุณต้องแพ้อยู่แล้ว เพราะว่าคนเล่น Scarlet Violet มา หรือคนเล่นโปเกมอนภาคเก่าๆมา เขาก็จะมี knowledge เรื่องของธาตุเรื่องของท่าต่างๆ เรื่องของ ability ต่างๆ เขาจะมี knowledge ตรงนี้มากกว่าคุณ ก็ต้องยอมรับไปนะครับ แต่ว่าเรื่อง meta เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเริ่มพร้อมกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น Mega เนี่ย Mega เนี่ยคือ mechanic ของเมื่อประมาณ 12 ปีที่แล้วมั้งนะครับ คือ mechanic มันเป็น mechanic นานและที่มาใช้ในภาคหลักอ่ะมันนานมากๆแล้ว ตั้งแต่สมัยภาค XY นะครับ ก็ mechanic ออกมาตั้งแต่ประมาณ 12 ปีที่แล้วเลย แล้วก็ถูกเอามากลับมาใช้ในภาคแชมเปี้ยนนี้ในซีซั่นแรกของระบบ rank นะครับ เพราะงั้น ผมก็ต้องเริ่มใหม่เหมือนกัน ต่อให้ผมเล่นใน Scarlet มาลง rank ใน Scarlet มาเนี่ย ผมก็ต้องเริ่มใหม่เวลาที่ภาคนี้มาเหมือนกัน เพราะว่าเรื่องของ Mega เนี่ยผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Omni Ring นะครับ Omni Ring เนี่ยมันคือกำไลที่ รวม mechanic แล้วกัน ต้องบอกว่าเผื่อใครไม่เคยเล่นเนาะโปเกมอนเนี่ยจะมี mechanic ต่างๆ ประจำ gen เช่น Mega คือ 10 ปีที่แล้ว แล้วก็มาแบบมาเป็น Z Move มาเป็น Dynamax แบบเป็นตัวใหญ่ยักษ์นะ Mega คือแบบว่าเปลี่ยนร่างโปเกมอนไปอีกร่างเลยแบบเท่ๆได้เลย แล้วก็ Dynamax คือตัวใหญ่ Z Move เป็นท่าไม้ตาย Tera จะเป็นแบบมีคริสตัลขึ้นมาแล้วเปลี่ยนธาตุโปเกมอนได้ ทุกอย่างจะถูกรวมมาอยู่ใน Omni Ring อันนี้ในภาคนี้นะครับ ต้องบอกว่าโปเกมอนที่ผ่านมามันไม่เคยเลยแบบว่า gen นี้จะมี Dynamax บวก Mega ไม่มีนะครับ gen นี้เป็น Mega ก็คือ Mega gen นี้เป็น Dynamax คือ Dynamax นะครับ จะไม่เคยมีการที่เอามารวมกันหรือเอามาให้เล่นในเกมเกมเดียวพร้อมๆกันไม่มีเลย ก็เกมนี้จะเป็นเกมแรกนะครับ ก็คือเรียกว่าคุณทำได้ทุกอย่างเลยจะ Dynamax จะ Mega แต่ผมคิดว่าเขาคงจะแบ่งเป็นซีซั่นนะแบบซีซั่นนี้เป็นซีซั่น Mega คุณก็เล่นแบบ mechanic Mega กัน ซีซั่นต่อมาเป็น Dynamax คุณก็เล่น mechanic ของ Dynamax กันไป ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามซีซั่นนะครับ นี่อย่างเงี้ยคือ Mega นะครับแบบ Mega ไคริวก็มีปีกงอกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้สำหรับข้อมูลในหน้าเว็บนะครับ อ่ะต่อมานะครับผมจะพา ทุกคนมาดูข้อมูลที่อยู่ในร้านค้าใน eShop ของ Pokémon Champion กันนะครับ ก็อันเนี้ยอย่างภาพเนี้ยคือภาพที่เขาบอกว่าอ่ะคุณสามารถเอาโปเกมอนโกเดี๋ยวถ้าคุณเล่นโปเกมอนโกในมือถือเนี่ยก็ย้ายเข้า Home ได้ แล้วก็เชื่อมต่อกับแชมเปี้ยนเพื่อเอาโปเกมอนมาเล่นได้นะครับ ส่วนถ้าเป็น Scarlet Violet ก็สามารถย้ายมาได้รวมถึง title ใหม่ๆในอนาคต เช่น CA หรือว่าถ้ามีโปเกมอน gen ใหม่ก็สามารถใส่เข้า Home แล้วก็ย้ายเข้าแชมเปี้ยนได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือข้อมูลที่แบบยาวมากนะ ก็คือ recruit Pokemon to join your team you can also use your VP to train permanent member นะครับ อย่างเงี้ยเขาบอกว่า ตรงตัวของ Trial เนี่ย จะมีให้คุณวันละตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณแบบเจอตัวละครที่ใช่แล้วไอ้ตัวนี้ฉัน ชอบมากเลยว่ะมันเข้ากับทีมฉันมากเลยก็สามารถใช้ VP ในการซื้อโปเกมอนตัวนั้นมาได้เลย แล้วก็ใช้ VP ในการ train ตัวละครที่เป็น permanent นะครับ ก็คืออันนี้เป็นการยืนยันเลยว่า ตัว Trial ไม่สามารถ training ได้นะครับ คุณจะไม่สามารถเพิ่มค่า stat ให้ตัว Trial ได้นั่นเอง ก็อันนี้ยืนยันละจากหน้านี้นะครับ ซึ่งตรงอื่นเขาไม่บอกเลยนะ ผมต้องมาอ่านในนี้เอาเนี่ย Once per day you can recruit Pokemon on a trial basis and use them in battle to see if they are a good fit for your style นะครับ แล้วก็ Pokemon Champion เนี่ย will be compatible with Pokemon Home the cloud service for Nintendo แล้วก็ Nintendo Switch 2 mobile device ก็คือหมายความว่าIn addition to Pokemon partner available in Pokemon Champion you can also team up with certain Pokemon brought over from past Pokemon series game and Pokemon Go นะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกนะครับ ก็คือ ในตอนที่เกมเปิดเนี่ย มันจะมีโปเกมอนจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่สามารถย้ายเข้ามาได้ มันจะไม่ได้เปิดมาสมมติว่าโปเกมอนตอนนี้มีกี่ตัวแล้วว่ามีเป็นพันตัวละ มันจะไม่ได้แบบเปิดเกมมาโปเกมอน1,000ตัวปั้งเป็น pool ใหญ่มาเลยพันตัวยัดเข้าเกมมันจะไม่ใช่อย่างนั้น มันจะเป็นแบบสมมติว่าเปิดมาอาจจะแบบมีโปเกมอนแบบ100ตัวจาก1,000ตัวเข้าแชมเปี้ยน แล้วแบบต่อมาไปซีซั่นหน้าอาจจะเพิ่มโปเกมอนมาอีก20 ตัวที่คุณสามารถย้ายเข้ามาได้ เพราะงั้นมันหมายความว่า ต่อให้ผมมี Scarlet Violet อะต่อให้ผมมีสวิชอะ ผมก็จะไม่ได้แบบมีทีมที่แบบ พร้อมกับคุณขนาดนั้น เพราะว่า pool มันมีจำกัดในตอนช่วงที่เกมเปิดนะครับ ก็คือต้องบอกว่าทุกคนน่าจะหาโปเกมอนได้ง่ายพอๆกัน แต่ว่าการที่แบบใครจะหาไวกว่าเนี่ยก็แน่นอนว่าคนที่เล่นโปเกมอนมาก่อนอย่างโปเกมอนโกหรือสวิชจะหาไวกว่า ส่วนถ้าคุณไม่ได้เล่นมาก่อนเนี่ยก็จะต้องใช้ VP ในการหานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ คือมันคือการซื้อเวลาแหละ มันก็เหมือน คือเกมนี้เขาบอกมันจะไม่มีให้เติมเนาะไม่มีให้เติม VP สดๆ มันหมายความว่า เขาอยากให้คุณเนี่ยเข้า Ecosystem ของเขา ซึ่งเป็นปกติของโปเกมอนมากๆ สังเกตอย่างโปเกมอน TCG Live ก็ได้โปเกมอน TCG Live เนี่ยเป็นเกมมือถือ Cardgame โปเกมอน ที่ไม่มีให้เติม ถ้าคุณอยากได้การ์ดในนั้น คุณต้องไปซื้อการ์ดจริง อ่ะ คุณต้องเข้า Ecosystem เขาแล้วนะ ถ้าคุณอยากเล่นโปเกมอน TCG Live คุณอยากเล่นในเกมออนไลน์ แต่ว่าคุณต้องไปซื้อการ์ดจริงแล้วเอาโค้ดมาใส่ เท่ากับว่าคุณต้องมีการ์ดจริงแล้ว แล้วคุณอาจจะแบบ เอ้ย ฉันมีการ์ดจริงเยอะแล้วว่าฉันลองไปเล่นการ์ดจริงบ้างดีไหม เรียกว่าเขาแบบทำให้คุณแบบต้องมาเข้า ecosystem เขาอะเขาจะต้องบอกว่าโปเกมอนเนี่ยเป็นค่ายที่บางครั้งเขาไม่อยากให้คุณเติมเกมเขาสดๆแบบเล่นปุ๊บเติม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 แต่เขาอยากให้คุณเนี่ยไปเล่นเกมอื่นของเขาด้วยนะครับ เพราะงั้นผมคิดว่า ก็มันน่าจะมาทางประมาณนี้แหละก็คือถ้าคุณแบบอยากไวกว่าคนอื่นคุณอยากแบบมาถึงคุณมีพร้อมทำทุกอย่างพร้อมจัดทีมพร้อม flex นั่น flex นี่ในทีมคุณพร้อมปรับเปลี่ยน stat ก็การที่คุณมีสวิชก็จะทำให้คุณทำเรื่องพวกนี้ได้ง่ายมากขึ้น ก็คือเท่ากับว่าคุณก็เข้า ecosystem แล้วถ้าคุณมีสวิชคุณก็ต้องไปเล่นภาคหลักคุณก็ต้องไปเล่นเนื้อเรื่องไปแบบไปเสพในเรื่องของเกมเขาหรือ gen หรือพอคุณเสพแล้วคุณชอบเฮ้ยฉันก็ชอบโปเกมอนนี่หว่าเนื้อเรื่องก็ดีก็สนุกดีนะgen ใหม่มาคุณก็ต้องซื้ออีก แล้วคุณก็แบบย้ายตัวมาแข่งในนี้ต่ออะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นผมมองว่าการที่เขาบอกว่าการที่จะไม่มีการซื้อ VP แบบแลกซื้อ VP สดๆเนี่ยก็ น่าจะมาทรงประมาณนี้ หรือว่าถ้าคุณแบบไม่อยากซื้อ Switch แบบฉันไม่อยากซื้อ Switch ว่ะ คุณต้องไปโหลดโปเกมอนโกมาเล่น พอคุณโหลดโปเกมอนโกมาเล่นเขาก็ได้ยอดเพิ่มมาได้ลูกค้าเพิ่มเนาะคือได้ยอดคนเล่นมาเพิ่มแล้วก็เผื่อคุณเล่นโปเกมอนโกแล้วแบบคุณแบบเดินทางบ่อยหรือว่าคุณแบบเดินทางไปทำงานอะไรเงี้ยคุณก็แบบเอ๊ะมีโปเกมอนโกอยู่แล้ว หยิบขึ้นมาเล่นซะหน่อยดีกว่าว่ะมาจับโปเกมอนซะหน่อยจะได้เอาไปใช้ในแชมเปี้ยนต่อได้ด้วยเล่นไปเล่นมาเอ้ยมันก็เพลินดีนะ มันก็เพลินดีนะระหว่างไปทำงานแบบเอ้ยเจอโปเกมอนให้จับเรื่อยๆก็เพลินดีเอ้ยเติมซะหน่อย อ่ะ มันจะมาเป็นประมาณนี้แหละคือเขาจะไม่ <laughs> ได้อยากให้คุณเติมเกมเขาตรงๆอ่ะแบบแชมเปี้ยนเนี่ยเขาไม่อยากเขาอาจจะไม่ต้องการให้คุณเติมเกม Pokémon Champions โดยตรงขนาดนั้นแต่เขาก็ต้องการให้คุณเนี่ยไปเติมเกมอื่นของเขาไปซื้อเกมอื่นของเขาใน IP เขา เขาก็ได้ทุกอย่างต้องบอกว่าทางไหนเขาก็ได้นะครับเรามีแต่เสีย แต่ก็อยู่ที่เราจะเลือกแหละว่าเราจะเลือกไหนคือเราจะไม่เล่นอะไรเลยก็ได้นะจะไม่เล่นโกจะไม่ซื้อสวิชจะไม่มีอะไรเลยก็ได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าคุณอาจจะช้ากว่าคนอื่น อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่นอันนี้ก็ต้องยอมรับกันไปตามสภาพแต่ละคนละกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่า ต้องซื้อเลยตอนนี้ไหมหรือว่าต้องไปเล่นโกตอนนี้เลยไหมก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณมีเวลาว่างอยู่แล้วก็ไปเล่นโปเกมอนโกก็อาจจะช่วยทำให้คุณเตรียมพร้อมได้มากขึ้น แต่ว่าถ้าอยากเตรียมพร้อมเต็มที่ก็ต้องเล่นใน Switch แหละเนาะเพราะว่าแบบมันจะมีเรื่องของแบบ base mechanic เกมแบบเรื่องธาตุเรื่องอะไรเรื่องการใช้ธาตุต่างๆ ก็เล่นใน Switch เนี่ยจะเตรียมพร้อมได้ดีที่สุดแต่ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะเพราะว่า ผมมองว่าถ้าคุณเล่นเกมแนวนี้มาอยู่แล้วเนี่ยการเริ่มต้นใหม่เลยในแชมเปี้ยนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้ละกันนะครับ เรียกว่าน่าจะสรุปข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลไปแบบเยอะมากๆแล้ว ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามในคอมเมนต์ได้ หรือว่าถ้าใครมีอะไรแนะนำก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับ ก็ส่วน Pokémon Champions เนี่ยก็จะมาปี 2026 นะครับ ซึ่งผมคาดเดาว่าก็อาจจะมาช่วงประมาณมีนาถึงเมษา ก็ต้องรอดูว่าโปเกมอน Presents เนี่ยจะมาช่วงเดือนไหนเนาะ ปกติแล้วจะมาประมาณปลายกุมภากลางกุมภาถึงต้นมีนาเนี่ยจะมีโปเกมอน Presents ซึ่งผมคิดว่าโปเกมอน Presents รอบหน้าเนี่ยก็คงจะมีการประกาศแล้วแหละว่าแชมเปี้ยนจะออกวันไหนก็รอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน รวมถึงถ้าหลังจากนี้มันมีข่าวอัปเดตอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูกันสำหรับใครที่รอเล่นเกมนี้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันแน่นอน รอเกมเปิดผมลุยแน่นอนเกมนี้นะครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ